ที่อยากเรียนท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่ามาแปลกนะครับมาเลเซีย ฉายาเสือเหลืองที่ แฟนกีฬาบ้านเราเรียกกันติดปากนะครับและ
ครับ
สีประจำชาติของพวกเขาเนี่ยมันก็คือเสื้อเหลืองกางเกงดำ ศศลักษณ์ไหประโคนครับเป็นคนเตะมุมให้ไทยศศลักษณ์โยนโด่งมาอ้าวแล้วอ้าวชกบอลเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ไทยเราขึ้นนำครับลูกนี้โทษใครไม่ได้เลยครับฮาซิกครับผู้รักษาประตูมาเลเซียมูฮัมหมัดฮาซิกบินนาซีชกบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับไทยเราขึ้นนำเหลืออีก6 นาทีเศษในครึ่งแรกครับ 1-0
เรียกว่าเข้าทางนะแบบนี้ไม่ต้องไปโทษใครครับ
เครดิตต้องชมสุพนัทเหมือนตาเลยครับนี่ครับโดนเลียวเนลตันของสิงคโปร์เบียดแต่หลักยังดีครับสุพนัทยังสามารถที่จะสกิดบอลมาให้เจริญศักดิ์ และเจริญศักดิ์ก็หวดด้วยซ้ายลูกนี้ครับผ่านมือของซาฟานโรฮัสซัตเข้าไปได้7 นาทีแรกครับ
ตอน
ยาวขึ้นมาแม่นครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ไทยบุกขึ้นไปต่อครับขวาขึ้นไปเติมแล้วมีโอกาสกระชากว่าอ้าวโดนเกี่ยวผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษแล้วครับ
เอาละครับเป็นลูกจุดโทษครับลูกนี้ต้องมีใบเหลืองด้วยหรือเปล่า โดนอย่างนี้นี่แบบไม่ได้โดนบอลเลยนะไม่ได้เล่นบอลเลย
เนี่ยจังหวะวิชานั้นกระชากหลบไปแล้วครับโดยครับ
ฮะสับประตู ดูหัวจิตหัวใจกันละฮะ ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยฮะ ไทยขึ้นนำ2 ประตู
เร็วแล้วครับเปิดเข้าเขตโทษจังหวะนี้ผู้สาประตูออกมาสุพนัท ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับได้ครับสุพนัทเหมือนตาครับโอ้โห นาทีสุดท้ายเลยนะครับสุพนัทเหมือนตา 1-0 ครับ ลูกนี้ลูกเดียว ย้อยเข้าเสาไกลเลยนะครับ ต้องบอกว่าสอศักดิ์เล่นดีมาตลอดยกเว้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยกเว้นจังหวะเมื่อสักครู่ไปพลาดเองครับโอ้โหแล้วสุพนัททำได้ครับ ทีเด็ดเลยครับ